สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโน้ตนะคะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณสำหรับวันนี้นะคะ โน้ตจะมาแนะนำกระบะตอนเดียวของเรานะคะสำหรับกระบะตอนเดียวของนิสสันจะมี 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น SL ขับเคลื่อนด้วย 2 ล้อ กับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพามาชมตัวรถกันนะคะ ค่ะสำหรับรถกระบะนะคะจะ 163 แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง 2.5 ลิตร VGS Turbo นะคะ สำหรับ รถระบบขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น 4 ล้อนะคะ ปรับได้สะดวกแม้ขณะวิ่งความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ปรับเป็นโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะกระบะตอนเดียวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ สนใจติดต่อโน้ตมาได้เลยนะคะ ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ